เหวียน
ค่ะ ตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide วันนี้เรายังอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ
อยู่ เซี่ยงไฮ้ ค่ะ
และวันนั้นเมื่อวันแรกนะคะ ที่เรามาถึงเราก็มาดูสะพานก้าวเลี้ยวแล้วนะ ตอนนี้ก็คือวันนี้เราก็มาเข้าสวนมหาเศรษฐีของแท้นะคะ
ค่ะ คือคือสะพานเก้าเลี้ยวเนี้ยจะเป็นทางที่จะนำมาสู่สวนสวนมหาเศรษฐี
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมหาเศรษฐีคนนี้เป็นข้าราชการระดับสูง
ค่ะ
แล้วก็สร้างสวนเนี้ยไว้ให้คุณพ่อคุณแม่
อืม
ไว้พักผ่อนตอนอายุมาก
ค่ะ
นะคะ
ก็สวนนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งห้าห้าเก้าโดยประมาณ
หนึ่ง ค่ะคศหนึ่งห้าห้าเก้าก็เกือบห้าร้อยปีที่แล้ว
ใช่
ค่ะ
ทีนี้สวนนี้นะคะได้ชื่อว่าเป็นสวนที่มีภูเขาจำลองหรือว่ามีหิน มีก้อนหินล้ำค่าเนี่ยขนาดใหญ่ที่สุดเยอะ
เยอะที่สุด ใหญ่ที่สุด
แล้วก่อนที่จะมีการสร้างเมืองหรือว่ามีการสร้างตึกสูงเนี่ยนะคะ ก็ที่นี่ก็ได้ชื่อว่ามีภูเขาจำลองที่สูงที่สุดในเมืองนะคะ
ใช่ ในยุคนั้น
เป็นภูเขาในสวนอีกครั้งอีกทีหนึ่งดูตัวอย่างกันเลยทีเดียวนะคะ พอเข้าประตูมาครั้งแรกปุ๊บเราก็เจอก้อนหินก้อนใหญ่นี้ก่อนเลย
เออเดี๋ยวนิดนึงก็คือทำไมถึงมาที่นี่
ค่ะ
ที่ส่วนเนี้ยท่านอาจารย์อ่ะพาหมอมาเมื่อประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีที่แล้วมาเมืองจีนครั้งแรกในชีวิตของหมอท่านอาจารย์พามาที่นี่เพราะว่าท่านอาจารย์บอกว่าตรงเนี้ย เป็นเหมือนกับสวนของบรรพบุรุษของท่านอาจารย์
อืม
นะคะ คือตระกูลท่านอาจารย์อ่ะเป็นข้าราชการ ของเซี่ยงไฮ้ ซึ่งอันเนี้ยก็คือท่านอ่ะเป็นเป็นแบบต้นตระกูลอะไรประมาณนั้นของท่านอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
เป็นค่ะ ใช่ ก็คือและโถงนี้นะคะที่เราเห็นก็จะเป็นโถงหน้านะคะ โถงหน้าโถงต้อนรับ ใน
คือด้วยด้วยความที่ประตูตรงกับอาคารนะคะก็จะมีหินก้อนเนี้ยมาบังไว้ ถูก
เป็นการชะลอพลังแบบนี้
ค่ะ
นี่หมอไม่เห็นเลยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราผัดกันให้อาจจะต้องให้ ให้พี่หมวยเล่าด้วย
เดี๋ยวค่อยเอาไม้ค่อย
โอเค
ค่ะ แล้วแล้วก็สังเกตว่าดอกไม้ที่เขาตกแต่งในช่วงเนี้ยก็จะเป็นสีชมพูม่วง
อืมอืม
นะคะ อ่าพี่หมวยอยู่ไหนแล้ว
อยากให้อยากให้ป๋ากับ ทุกคนได้เห็นประตู ประตูหน้าที่เข้าสวนนะคะว่าเขาแกะสลักลวดลายด้วย ลายมงคล ทั้งหมดเลย แล้วก็ คือผู้สร้างเนี่ยใส่ใจในรายละเอียดมากเลยนะคะแม้แต่เส้นทางเดินที่เราเดินเข้ามาที่เป็นก้าวเลี้ยวเนี่ยก็ยังมีการ ก็ยังมีการสลักแผ่นภาพที่เป็นดอกไม้ ทั้ง สิบสอง เดือนไว้
ค่ะเดี๋ยวให้พี่หมวยพี่หมวย
ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อ่าอ่าอันนี้เขาก็ถือว่า
มามามาอัดอัดรายการ
อันนี้ก็คือเหมือนกับทุกวันนี้เป็นห้องรับแขกอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ทุกวันนี้เหมือนเหมือนกับว่าห้องรับแขกก็คือเป็นเอ่อ
เหมือนโถงรับแขก
ใช่เป็นโถงรับแขกก็จะโถงรับแขกอะค่ะใช่
อ๋อสมัยนั้น
แล้วตรงนี้เราเข้ามาดูในด้านในอะค่ะ
ค่ะ
ดูอ่าป้ายชื่อแต่ละป้ายเนี่ยนะคะ มันจะมีประวัติมานานมาก
อ่าอ่าอ่า
ใช่ เนี่ยเฉินชื่อซันหลิน
คุณคุณหมอ ไม่เป็นไร
เฉินชื่อซันหลินเนี่ยก็คือพูดถึงเอ่อ ในในเมืองอ่ะมีเป็นมีภูเขา
ค่ะ
ใช่ในเมืองมีภูเขาก็เหมือนอย่างที่เมื่อกี้
อืม
ภูเขาอยู่ในเมือง
ใช่ภูเขาที่อยู่ในเมืองอะค่ะ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าเป็นการแสดงความยิ่งใหญ่ของสวนนี้ละกันความ
ใช่
อันนี้เป็นป้ายโบราณเลยใช่ไหมคะ
ยิ่งใหญ่สวยงาม
เอ่ออันป้ายโบราณนี่คือล่างสุดอะค่ะ
ตั้งแต่
อ๋
อ๋อ
ใช่ใช่
อ
ใช่
โอเค ภูเขาในเมือง
แล้วที่เขียนสองข้างนี่เป็นเหมือนโครงเหรอคะบทกลอนเหรอ
สองข้างเขาเขียนว่าอะไรคะ
อ๋อเป็น
ป้ายป้าย ป้ายป้ายอันนี้กับ ในนั้นด้วย
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นผุดกรนะคะแล้วอันเนี้ยก็คือเป็นเป็นการเล่าประวัติ ค่ะป้ายที่อยู่ด้านหลังอะค่ะจะเป็นการเล่าประวัติของสวนยี่หยวน
อ๋อแล้ว เรื่องประวัติของสวนนี้
ใช่ใช่ค่ะใช่ไอเนี้ยไอป้ายด้านล่างเนี่ยค่ะก็คือตั้งแต่ราชวงศ์ชิงเลย
ค่ะ
อ
สมัยราชวงศ์
สืมัยราชวงศ์ชิง
ม
แต่ว่าจริงๆแล้วสวนเนี้ยมันสร้างก่อนราชวงศ์ชิงหรือสมัยนั้น
ช่วงนั้นอ่ะ
ซ่ง
ช่วงนั้นแหละ
ก่อนหน้าก่อนหน้านั้นค่ะ
ค่ะ
ใช่ก่อนหน้านั้นค่ะก่อนราชวงศ์ชิงอยู่ในช่วงราชวงศ์หมิงอะค่ะ
ค่ะ
ใช่
สวยมาก
ปะ
ซันซุยถัง
เซินซื่อโฮ
ใช่ แต่ก็จับเอาก็จับบ้างฮะทุกคนก็จับฮะก็เลยกลายเป็นว่าเงาเลยฮะ คือคือตั้งแต่
คือ
อ้าวแล้วหินพวกนี้มาจากไหนอะ
เดี๋ยว มาจากทะเลสาบไท่หู ใช่ทะเลสาบไท่หูที่อยู่เขาติดเป็นทะเลสาบที่ติดเป็นอันดับสามใหญ่อันดับสามของจีน
ทะเลสาบไท่หู อื
อยู่ที่ไหน
ม
อยู่ห่างอยู่ซูโจว
ซูโจว
ซูโจว
ใช่ห่างจากเซี่ยงไฮ้นี่ไม่ไกล
ห่างจาก อ๋อ
ใช่ก็คือ
ทะเลสาบนี้ห่างจากเซี่ยงไฮ้ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่
ใช่ซูโจว
ซูโจวหางโจวใกล้ๆ
แล้วใหญ่มาก
ใช
กัน่
ใช่ใหญ่มาก
มีภูเขา
โอ้นี่ โดนรูปจนมันจริงๆด้วย
มีภูเขาก็คือไม่ไกลกันทะเลสาบไท่หูเนี่ยไม่ไกลกันก็คือทุกวันนี้ที่เขาได้เป็นที่ตั้งพระพุทธเจ้าไงที่เป็น วัดหลินซานอ่ะ ใช่
ที่ที่บอกว่ามีกลางกระหม่อมที่เป็นชิ้นส่วนกลางกระหม่อมนะคะ
เราต้องไปเนอะ คราวหน้าคราวหน้าใช่ที่ใช่นั้นไหม
เอาไม่อันนั้นอีกที่หนึ่งค่ะใช่อันนี้ก็คือ
เอาอีกที่หนึ่ง
ทะเลสาบไท่หู
เป็นรูปปั้นของพระพุทธเจ้าเลยค่ะความสูงเก้าสิบเก้าเมตร
อ๋อ
อยู่ที่ภูเขาอยู่ที่ภูเขานั้น
เอ่อ ใช่ ใช่ค่ะหลินซานต้นหน้าภูเขาก็คือทะเลสาบไท่หู
อ่าเดินต่อเลย
ใช่
สวยจังเลยดูดิ
มันแวบ
ตรงที่เขามันใหญ่มาก
ก็มันก็
อ่าตรงห้องนี้นะจะเป็น
มันใหญ่
ต้อง
อีกหนึ่งห้องที่
ไปถ่ายโฟกัสดอกไม้
เอาไว้จิบน้ำชาดูดอกไม้ นะคอนเซ็ปต์ของห้องนี้เขาชื่อว่าดอกไม้หมื่นดอก นะก็คือการทำบรรยากาศสวนข้างนอกเวลานั่งแล้วก็ชมสวนข้างนอกนี้ อ่ามันก็จะลื่นลมทุกฤดู มีต้นไม้ให้ดูนะตามนี้ในนี่เขาเขียนไว้นะ มีมีพลัมใช่ไหมบวยบวยก็คือฤดูหนาว
ก็กล้วยไม้
อ่ากล้วยไม้
ไผ่
ไผ่ก็เป็นฤดูร้อนอ่าแล้วก็ดอกเก๊กฮวย เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของดอกไม้ ทุกฤดูใช่แล้วก็นี่ต้นต้นจิงโกะนะต้นแปะก๊วย
ต้นแปะก๊วยสี่ร้อยปีต้นดั้งเดิม
อ่า พอออถ้ำใบไม้ร่วงอ่ะมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองทั้งหมด ส่วนอันนี้พอหน้าหนาวมันก็จะมีดอกสีขาวใหญ่สวยมาก เดี๋ยวป๋าซูมให้ดู อืม
ต้นนี้อาจารย์ปลูกไว้ที่บ้าน
ได้แล้วปลูกไว้แต่ของเรานี่กว่าจะออกดอก <laughs> นิดเดียวเนี่ยแล้วก็มี
เดี๋ยวให้ดูดอกตรงนี้ดอกใหญ่มากใหญ่กว่ามือ
นี่ นี่บึ้มเลยนี่ก็ประติมากรรมหินรูที่อาจารย์ชอบเอาไปใช้นะครับ
แต่เป็นหินรูธรรมชาติมาจากทะเลสาบไทหู
อ่า อืม
อยู่ห่างจากนี้ไม่ไกล
นะเนี่ยระบบน้ำก็จะเชื่อมโยงกันกับข้างนอก ส่วนอันนู้นเป็นส่วนในบ้านนะเป็นมังกร อันนี้เป็นเก๋งชมสวน อ่า
มังกรมาอยู่ด้านนี้
ส่วนนี้เราอยู่โซนด้านในนะ
เพราะขดเป็นวงงี้หันหน้าไปด้านหน้า
ด้านในของตัวที่เป็นที่พักนะครับ เราจะเห็นว่ามีกำแพงรั้วรอบขอบชิด นะ
หมวยอันนี้คือโซนสุดท้ายแล้วเหรอ
แล้วก็ที่สำคัญที่มีสตอรี่กันก็คือกำแพงหลังนี้นะ เป็นรูปมังกรโอบไว้นะอันนี้คือหัว อันนู้นคือหาง นะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือมีคนไปฟ้องร้องเขาบอกว่าเขา ทำตัวเหมือนเจ้า
ไม่ได้ดูดอกแมกโนเลียด้วยค่ะ
เออ แต่ว่าเขาก็อ้างว่ามังกรที่มันมีแค่สามเล็บมันไม่ใช่มังกรเจ้าอ่า มังกรจักรพรรดิต้องมีห้าเล็บนะนู่นส่วนข้างหลังก็เป็นฉากดอกไม้ สวยงาม ให้เราเห็น ดอกแมกโนเลีย ดอกนี้ดูแลยากนะหน้าหนาวจัดๆต้องเอาห่มผ้าให้มันด้วย
แกะสลักแล้วไม่ใช่แค่นี้หลังคาด้วยค่ะ ดูการ
อ้าว
อืม
แกะสลักหลังคาด้วยอ่ะเนี่ยนักเนี่ย
เป็นเหมือนทวารบาล
งาพวยจะไปออกออกศึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะอืม
นักคุย
กองทัพ กองทัพทหารอย่างเงี้ยค่ะจะไปออกศึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ทำเหมือนมุมนี้ก็เป็นหลังคาก็เป็นหินแกะ นะ อันนี้ก็รูปมังกร
เป็นงาน handmade ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย สมัยก่อนไม่มีโรงหนังนะไม่
ห้าร้อยปีแหละ
เออไม่มีโรงหนังไม่มี entertain ใช่ไหม ถ้าเป็นพวกคหบดีเป็นพวกขุนนางเนี่ยเขาก็ชอบดูงิ้ว ตอนนี้เป็นโรงงิ้วในบ้านเหมือนมี home theater นะ ก็ สมัยนี้คนรวยๆเขามี home theater ใช่ไหม ในนี้เมื่อก่อนคนจีนเขามีเออมี
เคที วี เค ที วี ในสมัยก่อนใช่
มีเค ทีวี แล้วนี้นี่นี่เป็นห้อง
เดี๋ยวนี้คนรวยๆที่บ้านก็จะมี เค ที วี อันนี้เคทีวีในสมัยก่อน
อ่าก็เป็นห้อง ห้องนั่งดูงิ้วกัน
ต้องนั่งดูนิ้วกัน
นะโอ้ นี่ความเป็นอยู่สมัยก่อนนี่ก็ถือว่าเป็นอภิมหาเศรษฐีจริงๆนะ
อภิ รวยมากดูดูแค่เกล็ดมังกรที่ลักษณะ
ที่เป็นช่องลมอ่ะอ่า
ใช่นี่โอ้โห ก็ยังงานละเอียดมากเลย
บาง นะ
ดอกดอกที่เป็นผู้สีขาวสวน
คืออันนี้ก็คือยี่หินที่อยู่ด้านหน้าเราก็คือยี่หลินหลง ค่ะยี่หลินหลงเนี่ยก็คือถือว่าเป็นหินธรรมชาติที่มาจากทะเลสาบไทหูแล้วหินพวกนี้เนี่ยคือต้องดูมูลค่าของหินเนี่ยก็คือดูที่ว่าตัวหุ่นเขา นะตัวหุ่นเขาก็คือต้องผอมเพรียวขกขาก นะเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับว่าเราเทน้ำจากด้านบนลงมาด้านล่างมันไปได้ทุกรูจุดควัน จากด้านล่างก็ออกได้ทุกรูมันจะออกไปไหลไปได้ทุกรู นะก็คือไปทำอะไรก็เหมือนกับทำธุรกิจอะไรก็ได้สำเร็จไปได้ทุกช่องทางอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็คือไฮไลท์ของ
หินพวกนี้จะเจอได้เยอะมากก็คือแถวแถวซูโจวอะค่ะเพราะซูโจวเขาจะมีปั้นเศรษฐีที่ตกเป็นมรดกโลกอะที่ซูโจวอะ
วันนี้
ก็บ้านพวกนี้เนี่ยที่เขาตกเป็นมรดกโลกเพราะก็คือตกแต่งด้วยหินธรรมชาติพวกนี้เยอะมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
นี่คือหนึ่งในสิ่งที่จะต้องมาดู ที่นี่เป็นสัญลักษณ์ก็คือหินที่หลินหลงซึ่งได้มาจากทะเลสาบไท่หู
ใช่
ค่ะส่วนอีกอันนึงก็คือ กำแพงมังกรรั้วมังกรที่เราถ่ายไปแล้ว นักปราชญ์ถ้าตามปกติตามตำรา
เอาใหม่ใหม่ให้ให้คนให้คน
อ่า
ค่ะ
อธิบาย
ก็
ตรงนี้
อ่ะเอาคำพูดก่อนก็ได้
ค่ะ
ภาษาจีนกันอ่ะ
ที่นี่มันเป็นห้องหนังสืออ่าที่นี่มันเป็นห้องหนังสือของเจ้าของบ้านพันหยินจวนนะก็คืออ่าเขาชอบที่หินหยกนี้มากเลยก็คือยี่หลินหงนี่เขาชอบมากเลยเขาก็เลยทำที่เนี่ยไว้เป็นห้องส่วนตัวของเขาเลยโดยเฉพาะก็คือเขียนหนังสือ
เขียนหนังสือไปด้วยดูหินไปด้ว่ย
ใช ใช่ ใช่แล้วที่นี่เขาก็จะโชว์ก็คือเหวินฝังซื่อเป่าอ่าโชว์เหวินฝังซื่อเป่าอ่าก็คือคนจีนเนี่ยเวลาห้องหนังห้องหนังสือเนี่ยก็จะมีเหวินฝังซื่อเป่าเพราะว่าสมัยก่อนเขาใช้เข็มหมึก อ่าเข็มหมึกก็จะมีผู้การ
นี่ ขนหมึก
ใช่มี
ที่ฝนหมึก
ใช่
แท่นฝนหมึก
ใช่
การ
ผู้การ ค่ะที่ทับใช่เ
ที่ทับกระดาษ
อ่าที่ทับเนี่ยที่ทับกระดาษเป็นแบบนี้เขาไอ้รีดกระดาษให้มันเรียบก่อนแล้วก็วางแล้วก็จะได้เขียน
หวินฝังซื่อเป่าใช่ ใช่
เหมือนฝังชื่อเปล่าแปล
แล้วคนจีนเวลาการเขียนเนี่ยเวลาคนจีนการเขียนเนี่ยเขาต้องเขียนจากด้านขวา ไปทางด้านซ้าย
อ่า
เพราะจริงๆก็คือเขาเขียนจากด้านซ้ายของกระดาษไปถึงด้านขวา
อืม อืม
แล้วทำไมเขาเขียนเป็นแนวตั้ง จีนเนี่ยเป็นผู้ผลิตกระดาษก่อนที่จะมีกระดาษเนี่ยคนจีนการเขียนเนี่ยเขาเขียนด้วยไม้ไผ่
เขียนไม้ไผ่ เออ
เพราะไม้ไผ่มันเป็นซีดๆมันเป็นซีดตั้งเขาก็เลยต้องเขียนเป็นซีดลงซีดแนวตั้ง
เออ อ่า
ค่ะตอนหลังถึงจะไปทางสากล
อ่า
ค่ะเริ่มจากด้านขวา
เขียนบนลงล่างแล้วก็ต่อไม้ไผ่ไปเรื่อย
ใช่ ใช่
ก็สิ่งนี้พูดง่ายๆว่าเรียกสี่สมบัตินักปราชญ์นะคะ คือสมัยก่อนเนี่ยใช่ว่าใครที่ไหนจะมีกระดาษก็ได้นะคะ กระดาษเนี่ยเป็นของหายากนะคะ
เป็นของหายาก
แล้วก็ของมีราคา แล้วในในการทำกระดาษ ของจีนเนี่ยก็มีระดับของกระดาษ ถ้าเป็นกระดาษที่ใช้สำหรับเขียนในวังหรือในขุนนางหรือว่าในท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีความแพงต่างกัน เนื้อเนียนละเอียดก็ต่างกันนะคะ พู่กันก็เหมือนกัน เวลาจะใช้ขนพู่กันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าขนม้าขนหางจามรีขนอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดถึงเรียกว่าสี่สมบัตินักปราชญ์ไม่ใช่ว่าใครจะมีก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษพู่กันหรือแม้แต่หินฝนหมึกนะคะ หินฝนหมึกเนี่ยคุณภาพเนี่ยมาจากไหน เมืองอะไร ราคาก็ต่างกันอีก เวลาเวลาถ้าจะถวายให้จักรพรรดิหรืออะไรเนี่ย ก็จะเป็นของบรรณาการอีกแบบหนึ่ง ชาวบ้านร้านตลาดไม่มีแทบจะไม่มีสิทธิ์ใช้ พูดง่ายๆว่าของพวกนี้ถ้าไม่ได้เป็นข้าราชการหรือว่าไม่ได้เป็นบัณฑิต ไม่ได้เป็นนักการศึกษา ไม่ได้เป็นบัณฑิตที่มีชื่อเสียงเนี่ย ของพวกนี้ไม่มีไว้ไม่แทบไม่มีโอกาสจะครอบครอง
ๆหมึกสมัยก่อน
ที่ฝนหมึก
ค่ะ
แล้วก็หมึกแล้วก็ผู้การแล้วก็กระดาษ
แล้วหมึกหมึกอยู่ไหน
ไม่หมายถึงว่า
ใช่หมึกเป็นแท่งหมอ
หมึกเป็นแท่งแต่ว่า
สี่อย่างสมัยก่อนหมึกเป็นแท่ง
หินฝนหมึกเนี่ยจะเป็นอีกจะเป็น
ใช่ ใช่
จะเป็นหิน
หมึก หมึกก็เป็นหินอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือ
เอาตะเกียง
สมสมัยก่อนหมึกเขาจะทำเป็นแท่ง
ใช้
ใช้ทำจากอะไร
ใช้น้ำมันตะเกียง
ๆใช่ ทำแบบแท่งๆเสร็จแล้วเขาก็จะมีหินที่ฝนหมึกเขาก็จะตั้งแท่งไว้แล้วก็หินที่ฝนหมึก
ทำให้มีเขม่า แล้วก็เอาหนังหนัง หนังสัตว์
อ่า
ไปเคี่ยวจนเป็นยาง
ใช่
อ๋อ
เหนียวเหนียวแล้วก็เอาไอเนี้ย
มันเรียงเป็นแท่ง
นวด
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ตาก
คือ
ค่ะ
เป็นปีเป็นสิบปี
กรรมวิธีก็ยาก
โอ้โห
กว่าจะได้เป็นแท่งอันหนึ่ง
ใช่ เพราะฉะนั้นแท่งหมึกเองเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ก็มีระดับราคาต่างกัน
อ๋
ใช
ค่ะ
อ
่
ขึ้นอยู่กับว่าเวลาคุณสมบัติการเขียนออกมาแล้วเนี่ย
ใช่
ติด
ลื่นไหมติดไหมกับกระดาษแบบไหนเขียนได้แบบไหนแล้ว หินฝนหมึกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นเหมือนของประดับยศด้วยถ้าเกิดว่ายิ่งยศสูงการแกะสลักหรือว่าอะไรก็จะยิ่งเป็นอีกแบบหนึ่ง
แล้วอันนี้คือพู่กันสมัยนั้นเขาใช้พู่กันใหญ่ขนาดนี้จริงๆเลยเหรอคะ
ก็อยู่ที่เขียนหนังสือที่เขียน
ใช่นี่ไงเหมือนหนังสือตัวนี้ก็ใช้ค่ะ
ใช่แล้วเขียนหนังสือใหญ่ก็ต้องใช้พู่กันใหญ่ใช่
ใช้พู่กันใหญ่
ใช่
มีหลายขนาด
ผู้การเลยมีหลาย
ใช่
เออ
มีหลาย
ใช่
ผู้การ
มีหลายไซส์
วาดรูปอย่างเนี้ยวาดภูเขาเขาก็สามารถเอาแบบพู่กันใหญ่ๆได้ใช่เขาจะอยู่ที่ว่าการที่จะใช้ทำเกี่ยวกับอะไร
อ่านะ
เดี๋ยวแล้วเราจะให้ดูนิดนึงก็คือโต๊ะเขียนหนังสืออ่ะจะ
โอเค
ครับ
นั่งหันออกคือไม่ได้เหมือนคนสมัยใหม่อ่ะจะนั่งหันหลังให้ประตูแต่อันเนี้ยเขาจะนั่งรับ
ใช่ใช่ ใช่แล้วผมคิดว่าจริงๆอันนี้เขาโชว์จริงๆเวลาเขาจัดเขาน่าจะอยู่อยู่ในนี้
อยู่ตรงในอยู่ในนั้น
แล้วก็มองออกมา
แล้วมองไปตรงนั้นใช่ใช่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อ่า น่าจะมองมองเห็นมองเห็นวิวแบบนี้เออ
มองไปเห็นอันนั้นพอดีเลย ของเดิมน่าจะนั่งอยู่ในนั้น
ใช่ใช่แล้วฝั่งนี้เป็นมังกรก็จะมีน้ำ
มีน้ำแล้วก็มีเส้นทาง
อ่าฝั่งนี้เป็นเสือเป็นเป็นกำแพงเป็นภูเขาเป็นหิน
เสือจะนิ่งๆเป็นกำแพง ค่ะ
อ่าข้างหน้านี้ก็เป็นนกหงส์แดง
ค่ะแล้วก็ตรงสะพานนั้นก็อาจจะมีคนเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะบริวารก็เดินไปเดินมา
อ่า
สะพานสะพานนู้นเป็นเหมือนหอน้ำชา
ใช่
หอพักผ่อนเอนหลัง